และสำหรับคลิปครีเจอร์ในวันนี้ผมจะพาทุกคนมาทำการเล่นเจ้าตัวละครที่มีชื่อว่าเจ้า Kriprik กันนะครับทุกคนนะโอ้โห อีกหนึ่งตัวละครนะครับผมที่ผมบอกเลยนะครับว่าเป็นตัวละครตัวก่อกวนตัวดีตัวหนึ่งเลยนะครับผมนะแล้วก็วันนี้เนี่ยบอกตามตรงเลยนะครับว่าถ้ามาเล่นกันแบบธรรมดาเนี่ยมันจะดูธรรมดาไปใช่ไหมก็ใช่เลยครับผมวันนี้ผมจะพาทุกคนมาเล่นกันในธีมแต่งสีกันอีกแล้ว ซึ่งในการแต่งสีในครั้งนี้นะครับผมเจ้า Kriprik ตัวนี้เนี่ยได้แต่งสีเป็นไซตามะจากอนิเมะวันพันแมนนั่นเองทุกคนเป็นยังไงล่ะโอ้โหชุดเหลืองๆแบบนี้นะครับผมแล้วก็จะเป็นถุงมือแดงๆแบบนี้โคตรที่จะเหมือนโคตรที่จะเท่เลยนะครับผมนะแต่เสียดายนั่นที่หัวไม่ล้านนะครับตัวนี้นะ <laughs> ซึ่งก็พูดตามตรงนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยผมก็ยังไม่เคยดูวันพันแมนนะครับผมถ้าเกิดผมให้ข้อมูลอะไรผิดพลาดไปเนี่ยก็ต้องขออภัยทุกคนด้วยนะครับแล้วก็การแต่งสีในครั้งนี้เนี่ยก็แต่งสีโดยน้อง อาร์ ไอ พี Godzilla Gamer นะครับผมก็ต้องขอขอบคุณมากๆเลยนะครับสำหรับการแต่งสีให้ในครั้งนี้นะสวยจริงนะครับผมโคตรสวยเลยนะนี่ก็คือเหมือนวันพันแมนเลยนะครับผมนะประมาณนี้นะไซตามะนะอ่ะโอเคทุกคนแล้วก็สำหรับ stat ของเจ้า Kriprik นะครับทุกคนสามารถดูได้ตามนี้เลยนะครับผมนะก็อ่ะทุกคนไปเดี๋ยวเราไปลองดูนะครับว่าเจ้าไซตามะ Kriprik ตัวนี้เนี่ยจะมีชีวิตรอดในโลกแห่งโซนาเรียได้นานสักแค่ไหนกันเชียวนะครับทุกคนไปกันครับโอเคมาครับทุกคนและตอนนี้นะครับผมก็พาทุกคนเข้ามาในเกมกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะสำหรับเจ้า Kriprik Saitama ตัวนี้ก็ก่อนอื่นเลยนะครับผมนะตอนนี้เนี่ยผมค่อนข้างที่จะหิวเป็นอย่างมากเลยเพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวเราหาอาหารกินก่อนดีกว่าซึ่งเจ้า Kriprik ตัวนี้นะครับทุกคนข้อดีของมันเลยก็คือว่ามันเป็นตัวละครที่สามารถกินได้ทั้งพืชและก็เนื้อนั่นเองนะครับก็คือว่าโอ้โหเนื้อใครวะเนี่ยสามร้อยเลยนะครับจังหวะนี้โอ้โหเหนาะๆเลยนะครับก็นั่นแหละคือข้อดีของมันนะครับผมไม่ว่าเราจะไปไหนก็ตามสมมติถ้าเราไม่มีเนื้อให้กินใช่ไหมเราก็สามารถกินพืชได้นั่นเองนะครับแล้วก็ข้างหน้าครับผมมีนี่หนึ่งตัวเฮ้ยมีอะไรแล้ววะเกนตากอนใช่ไหมหนึ่งตัวนะครับแล้วก็ข้างหน้าจะมีทางด้านของเดอะแก๊งโบเรียลด้วยเอ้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 า เฮ้ย ไอเวนเอ้ย โอ้โห อะไรวะเนี่ย โอเคมาครับทุกคนกลับมาใหม่กันอีกรอบหนึ่งนะครับผมหลังจากที่เมื่อตะกี้นะครับอยู่ๆก็โดน jump scare กันไปเป็นที่เรียบร้อยเฮ้ย <laughs> พูดตรงๆเลยนะครับว่าโคตรตกใจเลยนะครับเมื่อตะกี้นะไม่คาดคิดเลยนะครับว่าจะมีคนอยู่ในน้ำนะแต่ก็นั่นแหละครับผมบอกเลยว่าเล่นเกมนี้เนี่ยเราต้องระมัดระวังทุกฝีก้าวเลยนะครับผมโอ้โหไม่เอาแล้วจังหวะนี้ขออนุญาตคลุกโคลนก่อนก็แล้วกันอ่าซึ่งจริงๆแล้วเจ้าตัวละครตัวนี้นะหรือว่าเจ้า Kriprik เนี่ยมันจะมีเป็น skill นี้ด้วยนะครับทุกคนก็คือ skill invisibility นั่นเองหรือว่าจะเป็นทางด้านของการล่องหนนะเราก็สามารถจะใช้เพื่อเป็นการ jump scare ใส่คนอื่นได้แต่เมื่อกี้คือเราโดนเองไง <laughs> งงเลยผมนะเอาไงดีว่าวันนี้ผมว่าเราน่าจะมาเล่นกันชิวๆเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ขออนุญาตดูแผนที่กันหน่อยซึ่งแผนที่ตอนนี้นะครับผมดูเหมือนไม่ค่อยมีคนอีกแล้วเว้ยเฮ้ยเอออะไรอะไรอะไรลองหนก่อนอ่าลองหนก่อนนะครับตอนนี้ผมอยู่กลาง map พอดีเลยซึ่งเป้าหมายแรกที่เราจะไปกันนะครับในวันนี้ผมคิดว่าเราควรไปไหนดีเนาะตรงนี้มีตัวอะไรเนี่ยอ่าตัวอะไรเนี่ยสตาร์ทิเฟลิสอ๋อตรงนี้มีเสือแน่นอนตรงนี้มีอะไร อ่าไม่รู้ตัวอะไรนะเนี่ยตรงนี้มีไกโอดัสโอ้โหมีไกโอดัสเลยเหรอคิดว่าได้ไหมทุกคนน่าจะยากหน่อยนะครับแต่ว่าคงจะไม่ยากไปสำหรับความพยายามเออไม่เอาดีกว่าน่าจะไม่ไหวหรอก <laughs> ผมว่าเป็นว่าเราไปทุนด้ากันดีกว่านะครับผมนะไปที่เป็นหิมะแล้วกันเพราะว่าตอนนี้ก็เข้าสู่ช่วงคริสต์มาสเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะมาวันนี้มา Kriprik ครับผม Kriprik Saitama พร้อมมามอบของขวัญให้กับทุกคนแล้วอ่าจังหวะนี้เดี๋ยวพอดีเลยขออนุญาตหาอะไรกินก่อนปึ๊บอ่ากินเบอร์รี่ระหว่างทางไปเดินไปข้างหน้าครับผมคิดว่าน่าจะมีตัวอยู่นะตรงทุนดราแล้วก็ตอนนี้นะครับผมก็ใช้เป็นสัตว์เลี้ยงสองอันก็คือเอ้ยเอ้ยเอ้ยมาจากไหนวะเนี่ยเอ้ยเอ้ยอะไรเนี่ยเอ้ยเอ้ยมาจากไหนเนี่ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยเอาเอ้ยอะไรเนี่ย อะไรอุ้ยมาจากไหนวะเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ย โดนอีกแล้วทุกคน ผีหลอกหรืออะไรวะ เฮ้ยมันมาจากไหนดูดิ นี่ไง มันมาจากไหนอะ ยังเป็น warp มาทุกคนเป็นไปได้ไงวะ มันเป็น warp มาเฮ้ยมันมาจากไหนอะไอไอมิเนวี่ตัวเนี้ย เฮ้ยอะไรวะเนี่ยโดนผีหลอกหรือเปล่าเนี่ยวันเนี้ยเฮ้ยแต่ตัวนี้น่าจะไม่ใช่นะโอ้โหอะไรวะโอ้โห ไม่ทันสังเกตเลยนะครับทุกคนเมื่อกี้โดน jump scare อีกแล้วโอ้โหผมบอกเลยนะว่าถ้าเราไม่ล่องหนเนี่ยคือเราอยู่ยากจริงๆนะจังหวะเนี้ยเฮ้ยมาจากไหนไม่รู้นะครับเนี่ยดูดิมินาวีอ่ะอยู่มันก็มากัดอ่ะเมื่อกี้ผมไม่ทันสังเกตด้วยนะครับก็ต้องขออภัย <laughs> มีจังหวะตกใจกันอีกแล้วครับจังหวะนี้โอเค Elder เลยละกันอ่าตรงนี้มีเนื้ออยู่ขอ stamina หน่อยคือต้องระวังทุกคนทั้งนั้นน่ะถ้าเราไม่ล่องหนเนี่ยเราต้องระวังดีๆเลยอ่ะ มีไหมโอเคไม่มีใครไปตรงนู้นดีกว่าเมื่อกี้มีทางด้านของเสืออยู่ไปดูที่ว่าเราสามารถล่าเสือได้หรือเปล่าเฮ้ยแต่เสือมันมีท่ากักขังนี่หว่าก็ลองดูกันแล้วกันนะไปข้างหน้าแล้วก็ข้อดีของตัวนี้อีกอย่างหนึ่งนะครับทุกคนก็คือมันจะมีทางด้านของท่าปีนด้วยนะครับก็คือสามารถปีนป่ายแบบนี้ได้เลยนะปีนต้นไม้ก็น่าจะได้ด้วยนะอ่าตรงนี้มีไข่อ๋อเฮ้ยไข่หนึ่งฟองตั้งอยู่บนโต๊ะแล้วก็เฮ้ยนี่ไงเจอแล้ว ตอนนี้คือเราอยู่ในถิ่นฐานของเจ้าสตาติฟาลิสนะครับผมเจ้าเสืออยู่ข้างหลังนี้หรือเปล่าดูซิ อยู่ไหนเอ่ยฮัลโหลดมกลิ่นหน่อย ตรงนี้หรือเปล่าเอ๊เหมือนในแผนที่จะเห็นอยู่แถวนี้นะอ๋อนี่ไงโอ้โห เสือ baby ว่ะไม่อยากยุ่งเลยถ้าเสือ baby เนี่ยดูนะครับว่าตอนนี้เรา damage เท่าไหร่โอ้โห damage หกร้อยอ่ะบวก เก้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ อ่ะเอาหน่อยแล้วกันจังหวะนี้ขอโทษนะเสือน้อยแต่ก็ see you again บ๊ายบาย ปับโอ้ ทีเดียวจอด <laughs> โอ้โห damage แรงจัดอะทุกคนดูดิหกร้อยสิบหกอ่ะนี่ขนาดตัว tier สองอีกนะเนี่ย damage ยังแรงขนาดนี้เลยนะครับแต่ก็มันมีเป็นท่านี่ไงทุกคน First Strike มาถึง หกสิบหกเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับก็ถือว่าแรงมากๆเลยนะอ่ะไปหาเป้าหมายต่อกันดีกว่าเมื่อกี้โอ้โหไม่มีใครเลยเฮ้ยตรงทุนราเซิร์ฟนี้น่าจะมีคนอยู่ไหมลองลองดูลองดูแพ็คสิเฮ้ยแพ็คก็เยอะอยู่นะลอง create ดูดิ เนี่ยคนก็ถือว่ายังพอมีจำนวนอยู่นะแล้วก็เฮ้ยมี Kriprik เหมือนกันด้วยเฮ้ยจังหวะนี้รับดีเปล่าวะอ่ะชวนเลยแล้วกันเผื่อเขาจะเข้าแพ็คเราอ่ามามามาเข้าไหมเข้าไหมเราเป็น the gang Kriprik กันดีกว่า มาโอ้โหน่าจะไม่เข้าเว้ยเฮ้ยไม่เป็นไรครับผมไม่เข้าก็ปล่อยเข้าไปดูสิข้างหน้าจะมีตัวอะไรหรือเปล่าซึ่งจริงๆแล้วนะทุกคนอีกอย่างหนึ่งก็คือ speed ตัวนี้เนี่ยผมมองว่ามันก็ไม่ได้แย่นะถือว่า speed เร็วพอสมควรเลยนะอ่าตรงนี้ไม่มีตัวอีกแล้วโอ้โหตัวหายหมดอ่ะ ทุกคนก่อนตอนนี้เอาอะไรหัวทิ่มเฮ้ยเอาเฮ้ยเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นเฮ้ย bug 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 โอ้โห bug เฉยนะครับแล้วก็ในน้ำเมื่อกี้เหมือนมีตัวอะไรวิ่งผ่านโอ้โห ไม่เข้าแพ็คซะด้วยว่ะเสียใจว่ะ เออไม่เป็นไรไม่เข้าก็ฉายเดี่ยวครับจังหวะนี้ ไปดูซิข้างหน้ามีคนหรือเปล่าปุ๊บ เอ เฮ้ยนี่มันเฮ้ย baby baby ไวแอกก็เปล่าน่าจะใช่ มาครับจังหวะนี้ลงไปแล้วกันเออเออลงไปดิโอ้ติดว่ะติดติดอะไร damage หกร้อยหน่อๆของเราโดนแน่มาไหนแล้วเออโอ้โหมันติด bug อะทุกคนดูดิอะไรเนี่ย เฮ้ยไปนู่นแล้วโอเคตามไปเอ้ย bug อะดูดิมัน bug อะไรอะน่าจะ bug ตอนปีนนะทุกคนโอเคไปไหนแล้วไปไหนแล้วมานี่จังหวะนี้แหละครับได้เวลาแห่งการ jump scare เฮ้ยมันก็ปีนได้ เราก็ตามไปครับจังหวะนี้เราวิ่งไปก่อนเพราะว่าถ้าเรามาแล้ว โอเคไปไปไปวุบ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 โอเคโอเคมันไม่เห็นเรา สวยงามมันไม่เห็นเราใช่ไหมดมกลิ่นก่อนอยู่เปล่ายังอยู่เปล่า มันไปแล้วมันไปแล้วโอเครีบไปครับโอเคจังหวะนี้ถ้าสองปุ๊บ หายตัว หายตัวก่อนไปไหนละไปไหนละฮัลโหล ขึ้นบนลงข้างล่างวะเนี่ยเฮ้ยหายหาย ไปไหนแล้วอะ หายไปไหนโอ้บูมมูลเลยทุกคนตอนนี้ แย่เลยโอ้ไปนู่นแล้วโอ้โหแม่งไวจังวะโอ้ยนึกว่าขึ้นข้างบน ตอนนี้นะครับบูมูลใช่ไหม damage เหลือสามร้อยเองอะถือว่าลดน้อยลงพอสมควรเลยนะเอาไงดีวะแต่อย่างน้อยผมว่าน่าจะพอตีได้อยู่แหละตั้งสามร้อยอะเพราะตอนนี้เราก็โตแล้วใช่ปะ เอาไหมเอาไหมเฮ้ยมันนอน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 โอเคมันนอนอยู่เราตามมันไปเราตามมันไปอย่างนี้ ทำเป็นแบบหนีไปปุ๊บแล้วก็หันหลังกลับมา โอเคครับจังหวะนี้กด Z ก่อนเป็นการคูเพิ่ม buff เข้ามาแล้วเพิ่ม buff แล้วมีหมอด้วย จังหวะนี้โอ้โหมันไม่สนใจเราเลยเว้ยเฮ้ยนี่ข้อดีของการล่องหนนะครับทุกคน มามามา Z แล้วเรียบร้อยจังหวะนี้ damage เท่าไหร่สี่ร้อยก็โอเคคอสเฟียครับตายตายหมดเอ้ยตายหมด ตายหมด เฮ้ยโอ้โห hitbox hitbox กากจัดเฮ้ย โดนไปสี่ร้อยเออเรียบร้อยเรียบร้อยเออสอง kill ครับผมหน่อหน่อจังหวะนี้โอ้โหแต่ hitbox มันค่อนข้างที่จะแย่นิดนึงนะเมื่อกี้คือผมกัดไม่โดนเลยอะแล้วก็ speed ในการตีมันก็ถือว่าไม่ได้ไวเลยนะครับสำหรับเจ้า Kriprik ตัวนี้นะเป็นไงสองศพครับจังหวะนี้ <laughs> ไปดีกว่าทุกคนตอนนี้นะครับผมมองว่าคนส่วนใหญ่เนี่ยน่าอยู่ตรง dodgeball ตรงนี้กันหมดเลยนะครับเพราะว่า dodgeball เนี่ยรู้สึกว่ามันสามารถเก็บ candy ได้เยอะพอสมควรเลยนะครับผมในหนึ่งรอบอะเนาะถ้างั้นเดี๋ยวเราลองไปดูนู้นดีกว่านะครับว่ามันจะมีคนเยอะสักแค่ไหนกันเชียวนะแต่ก็ตอนนี้ครับผมผมบอกเลยว่าผมนี่คือแบบเดินทางเป็นวงกลมอะเดินไปเดินมานะครับเอ้ากลับมาที่เดิมอีกแล้ว <laughs> เอออะไรก็ไม่รู้นะครับผมนะสงสัยจะเป็นอาถรรพ์ของผมไปแล้วนะเดินไปเดินมายังไงให้กลับที่เดิมก็ผมนี่แหละครับเฮ้ยข้างหน้าข้างหน้ามีตัวอะไรเว้ยเฮ้ย เหมือนมีตัวว่ะข้างหน้าหายตัวก่อนจะเป็นทางด้านของอ๋อนก artifact ก็เปล่า น่าจะใช่นะ น่าจะเป็นทางด้านของนก artifact เราลองดูป่ะ เราอาจจะสู้ได้ก็เป็นไปได้เพราะเรามีกัดตีปีกหักอยู่นะ เอาไงเอาไงเอาไงดูสิเอ้ยมันลงมาแล้ว เออสองร้อยสองร้อยเองเหรอสองร้อยปีกหักแล้วปีกหักแล้วสวยเพื่อนกันเลยเพื่อนกันมัน มันปีกหักแล้ว เออโอ้โหมันกัด hitbox แย่จัด hitbox แย่มากอะผมบอกเลย เอ้ยกัดไป เรียบร้อยโอ้โหเกือบตาย เลือดไหลเลือดไหลเลือดไหลโอ้โหไม่ไหวไม่ไหว โอ้โหไอตัวนั้นตายแล้วว่ะไปก่อนดีกว่าตอนนี้เราไม่น่าจะรอดว่ะเราถอยก่อนเพื่อความอยู่รอดของเราไปแล้วไปแล้วไปแล้วเดี๋ยวมันมาแค้นเฮ้ยเฮ้ยมันแค้นว่ะมันมันมองผมอยู่โอเค invisibility ก่อนล่องหนก่อนโอเคโหยคืออาจจะสู้ได้ก็ได้นะแต่ตอนนี้มัน Blue Moon ไงทุกคนลืมไปเลยอ่ะไปดีกว่าทั้งนั้น bye bye โอ้โหกะจะช่วยตัวเมื่อกี้หน่อยนะครับแต่ก็ช่วยไม่ได้อย่านะระวังนะเดี๋ยวมันบินกลับมาเฮ้ยแต่ว่าตอนนี้บอดมูลหายแล้วไม่ใช่บอดมูล Blue Moon นะครับทุกคน damage กลับมาแล้วหกร้อยแปดสิบเอ็ดอ่ะคิดดูดิโคตรแรงอ่ะฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล โอ้โห ผมก็คิดว่าน่าจะมีคนอยู่นะครับผมตรง dodgeball ตรงนี้นะซึ่งโอ้โหอะไรวะเนี่ย อ๋อนี่ไงคนอยู่ตรงนี้จริงด้วยทุกคนกำลังจะเล่นภารกิจ dodgeball กันอยู่นะครับแต่เฮ้ยถ้าเล่นโซชูรุอย่างนี้เนี่ยผมว่าน่าจะแนวแบบมา เอ เอฟ เค แน่นอนเลยอ่ะเพราะรู้สึกว่า เอ เอฟ เค ก็น่าจะได้แต้มเหมือนกันนะครับผมนะได้ tier ร้อยหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับก็สามารถลองไปดูกันได้นะมาจังหวะนี้อะไรวะเนี่ยหิวน้ำเหมือนไม่ทันดูเลยกินน้ำก่อนแล้วก็ซ้ายมือก็ผมมีทางด้านของเจ้าจีโอทารอกหนึ่งตัวนะครับผมหนึ่งหน่อตรงนั้นขวามือก็มีนะครับซ้ายมือก็มีโอ้โหครบเลยเว้ยเฮ้ยขออีกสักเหยื่อแล้วกันทุกคนก่อนปิดคลิปวันนี้ เอาเป็นแบบว่าเหยื่อที่ล่าง่ายๆหน่อยดีกว่าถ้าเหยื่อแบบตัวใหญ่ๆน่าจะล่ายากนิดนึงนะ เฮ้ยตรงนี้น่าจะเป็นหมอขึ้นไปดูซิตรงนี้เมื่อกี้เห็นมันมีตัวสักตัวหนึ่งอะ ไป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 แถวนี้หรือเปล่าเนาะ น่าจะมากินเนื้อผมว่าฟึบดูสิไปไหนแล้ววะอุ้ยไม่อยู่ว่ะ ไอ้นี่น่าจะได้อยู่นะ นี่ตัวอะไรเนี่ยอ๋อนี่ไงนี่ไงเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วนี่นี่นี่ผมจะเล็งตัวนี้ ผมจะเล็งตัวนี้ทุกคนคิดว่าน่าจะได้นะ ให้มันมาทางนี้มาทางนี้ดิขวามาขวามาเพื่อนเลี้ยวขวาเออ มามามาเอ้ยปลาหิมะเล่นเหรออ้าวปลาหิมะเล่นเหรอเจอผมหน่อย เจอผมหน่อย อาจารย์เอตัวเองปั๊บเอ้ากลับไปโดนหกร้อยเออเรียบร้อยหนอหนอครับจังหวะนี้ <laughs> เล่นปลาบอลหิมะอยู่นะครับผมเป็นไงโดนซวบซะเลยนะครับจังหวะนี้ก็จริงๆนะเอ้ยเหมือนวันพันแมนอยู่เหมือนกันนะครับผมนี่ลืมพูดถึงวันพันแมนไปเลยอะไซตามะนะครับรู้สึกว่าจะเป็นอะไรนะหมัดเดียวจอดใช่ไหมก็ถือว่าเป็นตัวละครที่เล่นสนุกตัวหนึ่งเลยนะครับแล้วก็เหมาะสมอย่างมากเลยนะครับผมสำหรับการแต่งเป็นเจ้า Kriprik Saitama วันนี้นะครับผมนะไซตามะ Kriprik วันพันแมนเออประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับทุกคนนะก็ฝากด้วยแล้วกันนะครับสำหรับคลิปวิดีโอในวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับที่เข้ามาติดตามคลิปจนจบนะครับและเราไว้เจอกันใหม่ในโอกาสหน้านะครับทุกคนไว้เจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ